สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะต่ออีกนะครับ คลิปนี้เราจะมาระบายสี แรริตี้ นะครับ ก็ หมวกจะเป็นสีม่วงออกออกชมพูนะครับ เป็น สีใกล้เคียงกับตัวนี้เลยนะครับ มาเจนต้า อันนี้วันนี้เหลาสีมาเรียบร้อยเลยนะครับ พร้อมที่จะระบาย ค่อยๆระบายไปนะครับ อย่ารีบร้อน อย่าเร่ง เพราะว่า ใจร้อนไปรูปก็เสียง่ายนะครับ อยากให้เข้มก็ระบายทับไปนะครับ แต่ไม่ต้องกด ไม่ต้องกดแรง ระบายไปเรื่อยๆ สีเราจะได้มีน้ำหนักนะครับ ถ้ากดแรงๆให้มันเรียบทีเดียว สีเราก็จะ ไม่มีน้ำหนักนะครับ ต่อไปก็ตรงขอบ ของหมวก จะเป็นสี ที่เข้มขึ้น ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเอาน้ำเงินมาผสมนะครับ ให้มันดูเข้มขึ้น น้ำเงิน น้ำเงิน สีบลู ครับ คราวนี้เราก็ใช้น้ำเงินนี้ต่อเลย ในการระบายส่วนที่เป็นเงานะครับ เป็น อ่า เป็นน้ำหนักที่ เป็นส่วนของน้ำหนักที่เข้มขึ้นนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักอะไรมาก ไม่ค่อยมีน้ำหนักสีนะครับ พูดคำว่าน้ำหนักน้องๆจะเข้าใจไหม น้ำหนักสีนะครับที่พูดถึง อ่า ต่อไปมาระบายในส่วนที่เป็น ตาสีฟ้าของ แรริตี้ นะครับ เมื่อกี้ไม่ได้ลบดินสอตรงนี้เพราะว่า เก็บเอาไว้ระบายตรงส่วนของตานะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะกะผิด พอใช้สีกะผิดปุ๊บ มันจะเอาคืนยากมาก แล้วถ้าจะตัดเส้นไปเลยก็ มันก็จะดูตาแข็งเกินไปนะครับ ก็เลยต้องใช้สีมาระบายเอาอย่างนี้ดีกว่า ต่อไปก็ใช้สี อุลตรามารีน ระบายในส่วนของสายรัดคางนะครับ อุลตรามารีนเป็นสีที่ใกล้เคียงกับสีผมมากเลย แต่เราจะใช้สีม่วงนี้นะครับ ระบายสีผม มันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะ วันนี้วาด ข้าวปั้น ห่อสาหร่าย มีคนดูเยอะกว่า วาดโพนี่อีกอะ จริงๆน้องๆที่เป็นแฟนๆโพนี่น่าจะดู สอนวาดโพนี่กันเยอะนะ พี่ว่า แต่ไง ข้าวปั้นมีคนดูเยอะกว่า ก็ไม่รู้นะครับ ตลกดี คราวนี้เอาอุลตรามารีนมา อุลตรามารีนจะเป็นสีน้ำเงินที่ออกม่วงๆนะครับ เราจะใช้อุลตรามารีนในการ ขีดเส้นตรงส่วนของผม ของแรริตี้นะครับ แล้วก็จะใช้ในการระบาย ในอีกหลายๆส่วนที่จะทำให้ดู อ่า คราวนี้ก็ มาระบายในส่วน เดี๋ยว เอา มีกี่ม่วง มีอีกม่วงนะ เอาม่วงนี้ระบายให้ มี น้ำหนักสีที่เข้มขึ้นก่อนนะครับ มันก็เป็นสีที่ เอาใจยากเหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้ ระบายให้เข้มขึ้นก่อน แล้วเดี๋ยวเอา สีอุลตรามารีนมาแปะทับอีกทีนะครับ สีน้ำเงินม่วงๆ นี่ก็ระบาย ในส่วนที่ มันจะ เป็นเงา เป็นเงานี่ไม่ใช่แบบเป็นแสงไอเป็นมันวับนะครับ โอ้พูดยากเนาะ อธิบายยากยาก อ่า เอา เอาอุลตรามารีนมา ระบายเพิ่มให้มันเป็นสีม่วงๆนะครับ ม่วงแบบม่วงน้ำเงิน ซึ่งมันก็เป็นผมของ แรริตี้ วันนี้มีคลิปให้ดูเยอะเลยนะครับ แต่ก็มีแอบเล่นมุกไปด้วย แล้วเดี๋ยว ในอีกไม่นานนี้จะเริ่มมี สอนปั้นดินน้ำมันด้วยนะครับ มีใครสนใจไหมเอ่ย อ่ะผมเอาเป็นแค่นี้นะครับ ต่อมาก็ตัวของ แรริตี้ จะเป็นสีม่วงอ่อนๆนะครับ ซึ่งเป็นสีที่ยากมากสำหรับการระบายสีไม้ เพราะว่ามันจะ ไม่สามารถอ่อนได้ขนาดนั้นนะครับ เราก็จะระบายแบบขีดห่างๆกัน แล้วก็เบาๆนะครับ ไม่ต้อง ระบาย หลายรอบ มันถึงจะได้เป็นม่วงอ่อนๆนะครับ ไม่รู้ในจอจะดูออกไหม กระดาษนี้ที่ใช้นี่คือกระดาษร้อยปอนด์นะครับ เนื้อเนื้อกระดาษจะขรุขระนิดนึง ทำให้เวลาระบายแล้วมันจะดูแบบ มีเป็นหลุมๆด่างๆนะครับ แต่ว่า ตรงนี้ก็จะทำให้งานของเราดู ดูสวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งกระดาษก็ถือว่าเป็นกระดาษที่ค่อนข้างจะดีมีคุณภาพพอสมควร สำหรับน้องๆที่อยากจะวาดรูปเพื่อ เก็บเป็นผลงานก็อาจจะใช้กระดาษร้อยปอนด์ แบบนี้ในการวาดนะครับ เราจะได้เก็บเป็นผลผลงาน ได้ ดีๆนะครับ ต่อมาก็ เพิ่มน้ำหนัก ของเงานิดนึง พอเพิ่มน้ำหนักเงาแล้วก็ เหมือนกับสีจะไปซ้ำกับสีผมเลย มันเป็นตัวที่ม่วงทั้งตัวเลยนะครับตัวนี้ น้องๆดูแล้วก็ เอาวิธีการที่ใช้ไปหัดวาดรูประบายสีของตัวเองได้นะครับ อ้าว ต่อมา ต่อมาเป็นส่วนของ ผ้าพันคอสีฟ้านะครับ มันก็เป็นสีฟ้าที่ เราไม่มีใช้ เราก็ต้องไปหา ไม่ใช่หาสิ เราก็ต้องใช้สีที่ใกล้เคียงนะครับ เพิ่มน้ำหนักที่ เป็นเงา สนับ สนับศอก ก็ดันเป็นสีม่วงเหมือนกับสีผมอีก ดีมาก ระบายไปมันก็จะกลืนกันไปหมดเลยนะครับ จริงๆน้อง น้องไก่ที่ให้วาดตัวนี้ ส่งมาให้ดูสอง สองแบบนะครับ แรริตี้ในชุดนี้ อีกชุดหนึ่งอลังการมาก เลย ไม่วาดนะครับ ไม่งั้นมันจะนาน ถุงมือ ถุงมือจะเป็นม่วงออกชมพูนะครับ สีเดียวกับ หมวกกันน็อก ทำไม แรริตี้ มีสี่นิ้ว นิ้วโป้งจะถูกบังอยู่นะครับ อันนี้เหมือนกันนิ้วโป้งจะอยู่อีก ฝั่งหนึ่งนะครับ ตอบไปเลยเดี๋ยวต้องมีคนถาม แต่ก็ถามได้ครับ เข้ามาพูดคุยกันได้ แต่คุยอย่างสร้างสรรค์นะครับ ไม่หยาบคาย ต่อไปก็ใช้สี ฟ้านะครับ light blue ไปไหน blue grass อืม light blue คือฟ้า เอาเป็นฟ้านี้แล้วกันนะครับ ระบายส่วนที่เป็นกางเกงขาสั้นหรือกระโปรง ในกล้องไม่มีนะครับ แต่ขอ อ่ะ ในกล้องไม่มีก็ไม่ต้องระบาย เดี๋ยวไว้เสร็จแล้วค่อยระบาย เอาสีบลูนะครับ มาระบายส่วนที่เป็นเสื้อ อันนี้ที่บอกชื่อสีเพราะว่าเผื่อน้องๆใช้ สี ยี่ห้อเดียวกันนะครับ จะได้เลือกใช้สีได้ เหมือนเหมือนกันเนาะ แต่ว่า สำหรับคนอื่นๆก็ ถ้าไม่ได้ใช้สียี่ห้อเดียวกันนี้ก็ไม่จำเป็นต้อง เลือกสีเหมือนกันนะครับ เอาให้ใกล้เคียงก็พอ เพราะจริงๆสีที่พี่ใช้ก็ไม่ได้เป็นสีที่ เหมือนกับต้นแบบนะครับ ก็เลือกเอาสีที่ใกล้เคียงนะครับ ถ้าน้องๆรู้จักเลือกสีที่ใกล้เคียง ต่อไปน้องๆก็จะวาดรูปได้เก่งขึ้น เพราะว่าเลือกใช้สีได้ถูก มากขึ้นนะครับ ตรงนี้ต้องฝึก อ่า สำหรับ แรริตี้ ตัวนี้ก็ ยังไม่เสร็จเพราะว่า ในกล้องมองเห็นอยู่นะครับ คิดว่ามองไม่เห็น ระบายสีกระโปรงนะครับ เสร็จตรงนี้ก็ เสร็จแล้วละ สำหรับ แรริตี้ ในชุด โรลเลอร์เบด จำไม่ได้เหมือนกันนะครับว่า ตัว แรริตี้ นี้เคยวาดเป็นม้าหรือเปล่า อ่ะ แรริตี้ เสร็จแล้วนะครับ ไปแบบมั่วๆเลยวันนี้ คิดเองเออเองกันไปทั้งหมดเลย ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเป็นอะไรมาดูกันอีกทีนะซะนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้ครับ สวัสดีครับ